สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับพี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ เจเจมอนะครับกรุงเทพมหานครนะครับหรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับตอนนี้นะครับสินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดที่พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนมรกตแท้ประดับด้วยมรกตแซมเปีย3เม็ดตัวเรือนทองคำ 75% ไซส์แหวน 48 น้ำหนักรวม 4.37 กรัมราคาเพียง 24,800 บาทครับ วงนี้เป็นแหวนมรกตของแซมเปียนะครับมรกตเจียในเป็นทรง emerald นะครับเป็นทรงยอดฮิตของมรกตนะครับมรกตส่วนใหญ่จะนิยมเจียในทรงนี้นะครับ มรกตนะครับมีตำหนิเนื้อพลอยตามธรรมชาติบ้างนะครับตามที่เห็นนะครับ แต่ได้มรกตค่อนข้างเม็ดใหญ่นะครับสีสันสวยงามนะครับกับราคาเบาๆนะครับ 24,800 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวเรือนนะครับเป็นทองคำ 75% นะครับตัวเรือนเรียบง่ายนะครับแต่สวยหรูดีนะครับ ให้ดูด้านในนะครับ ก้านแหวนนะครับไม่ใหญ่มากนะครับเพิ่มไซส์ไม่แพงนะครับประเมินราคาเพิ่มตามจริงนะครับตามช่างจิวเวลรี่เรียกมานะครับ ให้ดูขนาดก้นพลอยนะครับ ถ้ากล้องไม่โฟกัสขออภัยนะครับ เจียในได้สัดส่วนดีหมดนะครับ ตามที่เรียนไปนะครับพลอยนะครับมีตำหนิของเนื้อพลอยตามธรรมชาติบ้างนะครับตามที่เห็นนะครับ แต่ว่าพลอยสวยนะครับสีสันได้นะครับกับราคาจับต้องง่ายนะครับ ลองสวมใส่ดูนะครับ ขอสวมใส่แค่ครึ่งข้อนะครับเพราะว่าไซส์แหวนมันเล็กมากนะครับไซส์48นะครับขอใส่ให้ดูประมาณนี้นะครับ ทรงนี้ใส่ได้หมดนะครับทั้งพี่ผู้ชายพี่ผู้หญิงนะครับ ถ้าพี่ๆต้องการแหวนมรกตนะครับที่เนื้อพลอยดีเยี่ยมนะครับสะอาดใสกริบนะครับราคาแพงแน่นอนครับสำหรับงานมรกตนะครับ แหวนวงนี้นะครับถึงเนื้อพลอยนะครับจะมีตำหนิตามธรรมชาติบ้างเล็กน้อยนะครับแต่แลกกับราคาเบานะครับ สามารถมัดจำติดจองได้หมดนะครับมัดจำเพียงน้อยจ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้หมดไม่มีปัญหานะครับออกใบเซอร์เพิ่มเติมได้นะครับใบเล็ก500บาทใบใหญ่ 1,000 บาทมาเป็นเล่มนะครับเดี๋ยวให้เทียบขนาดเหรียญ10นะครับหน้าแหวนกลางๆนะครับถือว่าเป็นแหวนไซส์กลางๆนะครับน้ำหนักแหวน 4.37 กรัมนะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับช่วยยืนยันว่าเป็นงานพลอยแท้งานทองแท้นะครับ มัดจำติดจองได้นะครับมัดจำเล็กน้อยนะครับจ่ายครบเดือนหน้าได้หมดไม่มีปัญหานะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่อยู่กทมนะครับสามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจเจมอ เฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับส่วนที่พี่ท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสั่งออนไลน์ได้หมดนะครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินรับประกันจัดส่งหมดนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับร้านอยู่แม่กลองนะครับเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับพี่ๆต้องนัดล่วงหน้าเข้ามารับนะครับเนื่องจากวิ่งส่งงานตลอดนะครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับแหวนมรกตสวยๆกับราคาเบาๆวงนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับก่อนจากกันรบกวนที่พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมครับขอบพระคุณครับ